คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์ ภาพรวม วันนี้เป็นวันที่เต็มไปด้วยเสน่ห์และความสุนทรี การโคจรของดาวศุกร์คือดาวประจำตัว เคียงดาวพฤหัสบดี ถือเป็นนิมิตหมายที่ดีอย่างยิ่งนำมาซึ่งโชคลาภความสุขและโอกาสในการสร้างสรรค์ อย่างไรก็ตาม อิทธิพลจากดาวเสาร์ที่เคียงดวงจันทร์ อาจทำให้รู้สึกถึงความท้าทายในความสัมพันธ์ หรือต้องพึ่งพาตนเองในบางเรื่อง เป็นวันที่ควรใช้ความรักและความปรารถนาดีในการดำเนินชีวิต การงาน มีเกณฑ์การเดินทางไปต่างประเทศ หรือมีโอกาสที่เกี่ยวข้องกับต่างชาติ ซึ่งจะนำมาซึ่งประสบการณ์ใหม่ ๆ การนำเสนอผลงานหรือไอเดียความคิดสร้างสรรค์จะได้รับการตอบรับที่ดี และสร้างความประทับใจ อย่างไรก็ตาม การเงินในส่วนของการงาน อาจต้องพึ่งพาตนเองเป็นหลัก ไม่สามารถขอความช่วยเหลือจากใครได้ง่าย ๆ จึงต้องเตรียมพร้อม การเงินมีโอกาสทางการเงินที่ดีเข้ามาจากการทำงานหนักและความสามารถของตนเอง ควรบริหารจัดการรายรับรายจ่ายอย่างรอบคอบ และหลีกเลี่ยงการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง เพื่อป้องกันความเสียหายที่อาจเกิดขึ้น ความรัก คนโสด มีโอกาสได้เจอคนใหม่ ๆ ที่มีเสน่ห์ดึงดูดและมีความสามารถ อย่างไรก็ตามความสัมพันธ์อาจมีความหลากหลายรสชาติ และต้องการความชัดเจนเพื่อความมั่นคง คนมีคู่ มีการเปิดตัวคนรักกับครอบครัว หรือความสัมพันธ์มีความก้าวหน้าและมั่นคงขึ้น อย่างไรก็ตามอาจมีปากเสียงหรือทะเลาะกันบ้าง ซึ่งต้องใช้การสื่อสารที่ให้เกียรติและจริงใจในการแก้ไข ควรหลีกเลี่ยงการทะเลาะยั่วประสาทที่อาจบั่นทอนความสัมพันธ์ สุขภาพ สุขภาพกายแข็งแรงดี แต่สุขภาพใจอาจได้รับผลกระทบจากความสัมพันธ์ หรือความกังวลเรื่องการเงินทำให้รู้สึกไม่สบายใจได้ ควรหาเวลาพักผ่อนและทำกิจกรรมที่ช่วยผ่อนคลายจิตใจ เช่น การฟังเพลง ดูหนัง หรือการใช้เวลากับคนที่รัก อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม อุปสรรคหลักมาจากความสัมพันธ์ที่ซับซ้อน หรือการต้องพึ่งพาตนเองทางการเงิน นอกจากนี้วันนี้ยังเป็นดีทีอัคนิโรธตกลงในน้ำ ควรหลีกเลี่ยงการเดินทางทางน้ำ หรือกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับน้ำเพื่อความปลอดภัย คำแนะนำแนวทางการปรับแก้ไขกับปัญหาและอุปสรรคที่พบ การงานและการกระทำ ใช้เสน่ห์และทักษะการสื่อสารให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการทำงาน เตรียมพร้อมสำหรับการพึ่งพาตนเองในเรื่องการเงินและบริหารจัดการให้ดี การเงิน สร้างวินัยทางการเงิน และวางแผนการใช้จ่ายอย่างรอบคอบ เพื่อให้มีสภาพคล่องที่ดี ความรัก สื่อสารกับคนรักอย่างเปิดเผยและให้เกียรติซึ่งกันและกันสำหรับคนโสด ให้เวลาพิจารณาความจริงใจและเจตนาของคนที่เข้ามาอย่างถี่ถ้วน สุขภาพ หาเวลาทำกิจกรรมที่สร้างความสุขและผ่อนคลาย เช่น การฟังเพลง ดูหนัง หรือการใช้เวลากับคนที่รัก เพื่อบำรุงสุขภาพจิตให้แข็งแรง